ก็ ไปถึงสกู๊ปของเรากันดีกว่าครับวันนี้
ใช่ คราวนี้เราจะพาไปดูของสะสมนะคะ
ครับผม
ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์ซึ่งขอบอกเลยว่ามูลค่าเนี่ย
เยอะมากๆ
สุดยอด
ขึ้นชื่อว่าเป็นนักสะสมของเก่าระดับแถวหน้าคนหนึ่งของวงการค่ะสำหรับผู้กำกับมาสเซอร์ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ที่นอกจากจะมีมากมายจนล้นบ้านแล้ว เขายังนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก ซึ่งมีมูลค่าหลายสิบล้านบาท ในละครย้อนยุคเรื่องรอยไหมที่เขากำกับด้วย ถือเป็นการลดต้นทุนค่าเช่า prop ไปได้หลายอัดเลยทีเดียว
ความเป็นพีเรียดมันทำให้ถ่ายค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ผู้กำกับมันบ้าด้วยมัน <laughs> อยากได้สเกลใหญ่บางทีความยากมันอยู่ตรงอย่างเวลาคัดกว้างทีมันก็เหนื่อยทีหนึ่งก็20 กว่าปี ทั้งชีวิตนะเก็บมาชอบด้วยครับไม่ใช่อะไรหรอกเราทำบ้านเป็นโกดังไปแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เยอะครับค่อนข้างเยอะพอสมควร
ของสะสมแต่ละชิ้นมีอายุเกิน100 ปี ซึ่งที่เขาหวงและห่วงมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นชุดเครื่องแก้ว เพราะบางชิ้นอยู่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และพวกแจกันแก้วพ่นสี เพราะถ้าแตกไปก็ไม่สามารถหาที่ไหนมาแทนได้อีก ส่วนโซฟาชุดนี้อยู่ในยุคพระเจ้าหลุยที่ 15 ราคาสูงถึง 250,000 บาท แต่สำหรับตู้ตัวนี้ถือว่าราคาแพงที่สุดสำหรับของที่นำมาเข้าฉาก เพราะเป็นศิลปะสมัยบาร็อกซึ่งหายาก ราคาจึงสูงถึง 800,000 บาท และปัจจุบันก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีใครสะสมไว้ค่ะ
บางทีหวงบางทีห่วงห่วงคือเวลาทำงานแล้วเผลอๆลืมๆกันนะครับก็จะไปชนไปอะไรเงี้ยหวงคือมีบางคนมาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะขโมยมั่งจะหยิบมั่งอธิชาติอะไรเงี้ยคุณเกรียงไกรเงี้ยแบบโอ้ แต่ว่าเข้าทางภรรยาก็จองตู้คนละใบสองใบ <laughs> คงไม่เหลือกลับแล้วครับ
ของแต่ละชิ้นล้วนมีราคาและมีที่มา จึงทำให้ทีมงานและนักแสดงออกอาการเกรงเมื่อต้องเข้าฉากหรือหยิบจับ เพราะถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อหาที่ไหนมาชดใช้
ไม่กล้าเฉียดใกล้เลยค่ะถามนักแสดงแต่ละคนได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บางทีเราแบบอุ๊ยเกรงถึง mark นี้แล้วเราไม่กล้าเดินเข้าใกล้เพราะรู้ว่าแบบโอเคราคาแพงด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำของเขาเสียหายไปไปซื้อใช้ให้ที่ไหนก็ไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของพวกนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็แต่ละชิ้นสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เห็นเวลาพี่ออฟแบบว่าเอาของมาเข้าฉากแล้วก็มีความสุขในการที่จะเล่าถึงประวัติถึงที่มาว่าได้มาจากที่ไหนมีประวัติความเป็นมายังไงเห็นแล้วก็ มันทำให้คนที่เก็บสะสมมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
ถ้าสังเกตดูทุกชิ้นเลยนะ ไม่ใช่ที่ของปลอมนะของจริงหมดเลย แล้วก็พยายามให้มันตรงกับยุคสมัย มันก็คือความสุขของผู้กำกับของพี่ออฟพี่แดงที่เขาอยากจะแบบนำเสนอมุมมองของการเล่าเรื่องในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันแบบเข้มข้นนะมันไม่ใช่แค่แบบผ่านๆ
เรียกว่าของสะสมของพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ไม่ได้สะสมไว้เพื่อเชยชมเพียงแค่คนเดียว แต่ยังเผื่อแผ่ให้แฟนละครได้ดูเป็นขวัญตาอีกด้วยค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าเรา
อุ้ย ยังจัดอยู่ไม่เสร็จเลยอ่ะอ้อ
<laughs> ยังจัดอยู่ไม่เสร็จ เราถ้าเราเป็นหนึ่งในนักแสดงในเรื่องนั้นคงจะต้องเกรงกับโซฟาตัวนี้2 ล้าน 1 ล้านบาท
ถูก ฉันเล่นไม่ได้อ่ะ
หรอ
ฉันกลัว
ก็บอกว่าถ้าเกิดมีฉากที่ต้องแบบเคลี้ยงของแล้วเดี๋ยวพลาดใช่ไหม
เปล่ากลัวเจ้าของมา
<laughs>
<laughs> มาตามคืนนะเออ
สิ่งนั้นน่ากลัวกว่าเดิมนะครับอ่ะ
ค่ะอ่ะติด